สวัสดีครับผมมาเจอกันกับ JTube Channel นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูวิธีแก้ปัญหาโปรแกรม Sony Vegas พิมพ์ไทย พิมพ์สระวรรณยุกต์แล้วไม่เห็นเว้นวรรคหรือคั่นกันนะครับผมเป็นยังไงมาดูกันนะครับ มาตรงนี้แล้วกันนะสมมติว่าผมเพิ่มฟอนต์ลงไป ผมจะพิมพ์คำว่าน้ำ นี่ สวัสดี สระอีสระอีไม่มีต้องเว้นวรรคนี้นะครับ มันมีวิธีการทำสองแบบนะครับสำหรับง่ายๆเลยนะครับ สมมุติว่าจะพิมพ์คำว่าน้ำอย่างเงี้ย เวลาเรา เว้นวรรคไปอย่างนี้ใช่ไหมครับ พอเราพิมพ์ว่าน้ำปุ๊บเนี่ยครับ มันตัวสระอำมันจะเว้นไว้อย่างนี้นะครับ มีวิธีการแก้ไขวิธีที่หนึ่งนะครับ วิธีที่หนึ่งคือ พิมพ์อย่างนี้ครับ พิมพ์นอหนูครับ แล้วก็ ตรงตัว Y ครับ ตรงแป้นพิมพ์ตัว Y ครับ มันจะมีวงกลมอยู่ก็กดชิป แล้วก็กดลงไป แล้วก็ ไม้โท แล้วก็สระอาอย่างนี้ครับได้คำว่าน้ำ อันนี้วิธีที่หนึ่งนะครับ พิมพ์คำว่า สวัสดี สวัสดีอย่างนี้ มันมองไม่เห็นนะครับ นี่นี่นี่สระอีมองไม่เห็นนะครับ ให้เรากด เว้นวรรคก่อน แล้วพิมพ์ อย่างนี้นะครับ แล้วเราค่อยมาลบด้านหน้า อย่างนี้ อันนี้วิธีที่หนึ่งนะครับ ซึ่งมันค่อนข้างจะยุ่งยากนิดนึงนะครับ และเสียเวลานะครับ วิธีการแก้ไขของเรานะครับ ก็คือนี่เลยครับ ผมจะใช้ front เหล่านี้นะครับ มันจะไม่มีปัญหาเรื่องตัววรรณยุกต์และสระนะครับ ผมแนะนำให้ใช้ฟอนต์นี้ครับ ฟอนต์เอกเนี่ย คุมเลยครับ แล้วคลิกขวานะครับ แล้วก็กด install เลยนะครับ รอมันจน install สำเร็จนะครับ ทั้ง ยี่สิบเจ็ด แบบนะครับ โอเค หลังจากที่มันติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเค ผมจะพิมพ์ อ่ะ ผมใส่ลงไปเลย เลือกฟอนต์นะครับ นี่ครับ ผมจะเลือก ฟอนต์นี้ครับ โอเค แล้วลองพิมพ์ดูนะครับ พิมพ์คำว่าน้ำครับ น้ำ นี่ครับ ขึ้นมาครับ พิมพ์สวัสดี อ่ะสวัสดี ป้า หนีอย่างนี้ครับ นี่ครับ เพียงแค่เราหันมาใช้ฟอนต์นี้นะครับ ฟอนต์ อี เอ เค นี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนนะครับ จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องวรรณยุกต์หรือสระอะไรนะครับ จะเป็นปกติเลยนะครับ นี่ครับ สวยงามด้วยนะครับ ฟอนต์นี้ผมแนะนำนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ฟอนต์นี้ผม แปะลิงก์ไว้ให้ดาวน์โหลดด้านล่างคลิปเลยนะครับ สามารถเข้าไปโหลดได้เลยนะครับครับสำหรับการแก้ปัญหาตัวฟอนต์ในโปรแกรม Sony Vegas มีปัญหาเรื่องวรรณยุกต์หรือสระนะครับ แก้ไขตามนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอความรู้หรือการแก้ไขปัญหาอะไรต่างๆ ของผมสามารถกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมผลิตคลิปต่อๆไปมาด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ